เลิกเรียนแล้ว วิชาต่อไปเรียนตกสิบห้านุ๊ก
จะไปยังไงอ่ะนี้เปิดรถไม่มีวันนี้
เอาไม่เอารถมา
เอองั้นไปขึ้นรถรางดีกว่าแต่เดี๋ยวมีรู้สึกว่ามีเดี๋ยวผ่านไปแล้วก็ขึ้นรถรางไป
โอเคได้ไปไปขึ้นรถราง
ไม่ลุ่ม
ไม่มีลง โอ้ยวะ
สวัสดี
พี่มารอรถรางเหรอ
ใช่จะไปเรียนตึกสิบห้าไง
แต่รถรางยังไม่มาเลย
เอ้า
ช้าจังอ่ะแล้วทำไงดีนี้
แล้วพวกเราจะทำยังไงกันดีอ่ะ
นั่นน่ะสิทำยังไงดีอ่ะ
เราเรียนไม่ทันอีก
จริง
เครียดเลย
เราจะมาหาด้วยกันเลยเราทำยังไงกันดี
เฮ้ยแล้วเราจะช่วยอะไรได้บ้าง
นั่นน่ะสิ
แล้วมันจะดีกว่าไหมถ้าพวกเราเนี่ยช่วยกันคิดแก้ปัญหา
นี่เลย TSU tram แอปพลิเคชันที่มีหลากหลายฟังก์ชัน
เพียงแค่คุณกดเข้าแอป แล้วกดคำว่าติดตามรถ กดเลือกสถานที่ที่คุณกำลังรอรถรางอยู่
หลังจากนั้นแอปพลิเคชันก็แสดงผลดังนี้ หนึ่ง รถรางอยู่ที่ไหนนะตอนนี้
สองจำนวนบนรถรางของคุณ
สามอีกกี่นาทีรถรางจะมาถึงคุณ
แค่นี้เราก็สามารถติดตามรถรางได้แล้วนะครับ